สวัสดีค่ะ พี่จงดีมาแล้วค่ะสำหรับลูกค้าของพี่จงดีในเพจเครื่องครัวสแตนเลสซึ่งลูกค้าถามพี่จงดีมามากเลยค่ะว่าอยากได้ชั้นวางเครื่องปรุง ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นงาน 304 แท้ๆนะคะพี่จงดีพี่จงดีก็เลยหาให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ชั้นวางเครื่องปรุงอันนี้สำหรับแบบวางเข้ามุม เป็นงานสแตนเลส 304 อย่างดีเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ รุ่นนี้ลูกค้าไม่ต้องประกอบเองจะส่งไปแบบนี้เลย จะเป็นแบบ 3 ชั้น แล้วก็แบบ 2 ชั้นแบบนี้ชุดเนี้ยลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ ที่แขวนเขียงนะคะ ลูกค้าจะได้ที่แขวนเขียงไปเป็นแบบนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็นที่แขวนอเนกประสงค์ค่ะ ได้ไป 4 ชิ้นแบบนี้เลย ลูกค้าบางคนสงสัยว่าเจาะรูกลมๆตรงนี้ทำไมนี่เลยค่ะ ที่ใส่ช้อนหรือว่าที่ใส่ตะเกียบก็ได้นะคะ วางไปแบบนี้นะคะ และที่สำคัญคือเขามีพลาสติกสำหรับรองน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าก็ใส่เป็นแบบนี้เห็นไหมคะร่องตรงนี้ร่องอะไร ตรงนี้สำหรับการเสียบมีดค่ะลูกค้าค่ะสองด้านแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เราจะมีขาตรงนี้นะคะ เป็นยางกันลื่น ถ้าหากว่าพื้นที่ของลูกค้าระดับไม่เท่ากัน เราก็สามารถหมุนปรับได้นะคะ อาจจะมีน็อตแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ลูกค้าบอกว่าอ้าวพี่ยงดีคะช่วยทดสอบความเป็นสแตนเลสให้หน่อย สังเกตว่าถาดนี้ก็เป็นสีคล้ายๆสแตนเลสเลยนะอันนี้เป็นแม่เหล็กนะคะเขาไม่ใช่สแตนเลสนะ เพราะเขาดูดติดแบบนี้เห็นไหมคะโอเค เรามาดูกัน ของพี่จงดีนะคะ มันดูดไม่ติดเห็นไหมคะ คือมันดูดไม่ติด อ่ะตรงไหนบ้าง ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นแผ่นหนาแบบนี้อ่ะ เห็นไหมคะมันดูดไม่ติดค่ะ นี่คือการทดสอบความเป็นสแตนเลสให้นะคะ อันนี้ก็ดูดไม่ติด มันจะหลุดเห็นไหมคะ มาดูแบบนี้เหมือนกันนะคะ แบบ2ชั้นนะคะ พี่ยงดีทดสอบให้ดูนะคะพอวางไปแล้วแบบมันหลุดนะคะตะแคงวัดให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าไม่ติดนะคะ ดูดไม่ติด เอาละค่ะ เราไปดูการทดสอบแบบที่2กันนะคะ ซึ่งนั่นก็คือการทดสอบแบบหยดน้ำยานั่นเอง อันนี้พี่ยงดีหยดไปนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าคะขอเช็ดนิดนึง เห็นไหมคะ ถ้าสแตนเลสที่ทนการกัดกร่อนได้ไม่ดีเนี่ย สีก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ สินค้าของพี่จงดีที่พี่จงดีบอกว่าเป็นงาน SUS 304 นะ เอาชัดๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าคะหยดค่ะ หยดเยอะๆไปเลยเนาะ หยดเยอะๆไปเลยเอาแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่จงดีเช็ดให้ดู เปิด พี่จงดีไม่กลัวเลยเห็นไหมคะ สีไม่เปลี่ยน สีไม่เปลี่ยนค่ะคุณลูกค้าค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นงาน SUS 304 แล้วก็ทนการกัดกร่อนนั่นเองนะคะ งานของพี่จงดีนะคะ มันจะยิงเลเซอร์เห็นไหมคะ ยิงเลเซอร์มาจากโรงงานเลยว่า SUS 304 นะคะ ซึ่งก็มีรอบไปหมดเลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ใช่สติกเกอร์นะ โอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือนี่ จะยิงเลเซอร์แบบนี้เลย อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะหมุน คือจะมีไปทั่วเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเห็นไหมคะเขาจะยิงเลเซอร์มาจากโรงงานเลยว่า SUS 304 นะเอาละค่ะเรามาวัดขนาดกันเริ่มที่ตัว 3 ชั้นก่อนค่ะอันนี้เราวัดจากพื้นนะคะวัดจากพื้นนี่เลยค่ะจนถึงบนสุดขอบสุดอย่างนี้นะคะก็จะได้64 เซนค่ะเอาละค่ะในส่วนของความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่32 เซนค่ะเรามาวัดจากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 2 นะคะ ประมาณ33 เซนค่ะชั้นที่ 2 นะคะ20 เซน ตรงส่วนของขอบกันล้มนะคะก็จะ5 เซนค่ะชั้นล่าง30 เซนชั้นบนสุดนะคะอยู่ที่27 เซนมาวัดความหนากันนะคะเพราะว่าลูกค้าถามกันมาเยอะเลยนะคะค่ะความหนา2 เซนตรงช่องตรงนี้นะคะซึ่งเป็นช่องที่แบบไว้กั้นเนี่ยก็จะหนา1 เซนโอ้โหนี่เลยค่ะขวดนะคะเยอะแยะมากมายมันรกไปหมดเลยเราวางแล้วมันเกะกะไปหมดเดี๋ยวพี่จงดีจัดเข้าไปอยู่ในชั้นนี้เลยนะคะ โอ้โหนะคะที่เต็มโต๊ะเมื่อกี้นะคะพี่ยงดียัดเข้าไปแล้ว สังเกตว่าเหลือเนื้อที่อีกเยอะมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะพี่ยงดีหาได้มาแค่นี้จริงๆสำหรับขวดซอสบ้านพี่ยงดีนะคะยังไม่หมดค่ะพี่ยงดีมีช้อนอีกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะแล้วก็มีดนะคะเสียบลงไปเลยค่ะคุณลูกค้าอย่างนี้เลยเสียบได้ทั้งหมด2ด้านเลยนะคะมีดอะค่ะนี่นะคะ ใครจะมีมีดแบบเยอะก็เสียบลงไปเลยนะคะสองด้านนี้เสียบได้แบบนี้เลยเอาละค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบชั้นวางเครื่องปรุงแบบเข้ามุมแบบนี้นะคะจับจองกันได้เลยนะมีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็แบบโอนนะคะสะดวกแบบไหนกดปุ่มส่งข้อความหาแอดมินของพี่จงดีได้เลยนะคะแอดมินของพี่จงดีพร้อมจะดูแลยินดีดูแลเต็มที่ค่ะหรือจะโทรหาพี่จงดีได้นะคะที่เบอร์ 0952516942 ค่ะสินค้าของพี่จงดีนะคะเพจเครื่องครัวสแตนเลสโดยพี่จงดีเป็นผู้ดูแลนะคะยังไงส่งข้อความเลยค่ะกดส่งข้อความสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ท่านที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0952516942 และนี่ก็คือสินค้าของพี่จงดีค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะ